สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพรทิพย์ Channel ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ วันนี้ว่าง ปกติทำงานทำงานทุกวันเลย วันนี้หยุด นี่ซื้อมาสี่ใบ แจ็คพอตอยู่ที่ ห้า ร้อย ล้านค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่านี่จะได้กี่บาท อ่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มอันนี้ก่อน นี่ซื้อมาใหม่ เนี่ยนะ โอเค ก็เพิ่งเล่นใหม่แหละ แต่น่าจะเป็นหมายเลขเนาะ ขอให้โชคดีนะคะ มาเลย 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 จะได้กี่บาท สามสิบสาม มีไหม ไม่มี ต้องให้หมายเลขทั้งหมดนี้ให้เหมือนกับข้างบนนะคะ ถ้าถ้าเลขเหมือนกับข้างบนก็คือถูกนะคะ สี่สิบสี่มีไหม ไม่มี ยี่สิบสาม ไม่มี มีแต่สามสอง หืม ยี่สิบเอ็ด ไม่มี ห้า มีไหม ไม่มี สี่สิบเอ็ด ไม่มี ยี่สิบสี่ ไม่มี สิบสี่ มีไหม ไม่ เจ็ด ไม่ มีแต่สิบเจ็ด สี่สิบห้า no สามห้า หืม สามสองกับสามแปด สิบแปด ไม่มี มีแต่สิบเจ็ด สามหก ไม่มี สามแปด สี่สิบหก ไม่ สิบหก ไม่มี เนี่ยมันจะเสีย ยี่สิบหก สิบหก อย่างเงี้ย สามเก้า ไม่มี มีแต่สามแปด มันจะเป็นอย่างเงี้ย หนึ่ง no สิบเอ็ด no ยี่สิบเก้า สิบเก้า ไม่ แถวสุดท้ายแล้วค่ะ สิบสอง ไม่ สามเจ็ดกับแปด สามเจ็ดกับแปดก็ไม่ เลขสี่กับเลขสาม มี อุ้ย สี่กับสามสิบเอ็ด ดูดิ อันนี้มันเลขสาม มีแต่สามสอง สรุปใบนี้ไม่ถูกนะคะ มาดูโบนัสมีไหม โบนัสจะได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหอันนี้ตั้งพันหนึ่งดูสิพันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อืม ก็ไม่ได้ ไม่ถูกค่ะ อุ้ยน่าเสียดาย สรุปใบนี้ไม่ถูกนะคะมาดูใบต่อไปค่ะ มาดูใบนี้สิ จะถูกไหมเนี่ยเสือดาว จะได้กี่บาทเนี่ย โอเคค่ะ ยี่สิบสี่ ไม่มี สิบเอ็ด ไม่มี สามสามไม่มี สามหกไม่มี ยี่สิบสองไม่มี สามห้า ไม่มี สิบแปดไม่มี สิบหก ไม่มี สิบห้ากับสามเจ็ดค่ะ สิบห้ากับสามเจ็ดไม่มี สี่สิบสองกับเจ็ดค่ะ สี่สอง ไม่มีกับเจ็ด ห้ากับยี่สิบเก้าค่ะห้ากับยี่สิบเก้าไม่มี สาม ไม่มี ยี่สิบห้ากับยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบห้ากับยี่สิบสามไม่มี สี่สิบสามกับสี่สี่ค่ะ ไม่มี สี่สิบเอ็ด ไม่มีมีแต่สิบสี่ สิบเก้ากับสี่หกค่ะ สิบเก้ากับสี่หก สามสองกับยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดค่ะ สามสอง ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไม่มี แปดกับสี่ห้า แปดสี่ห้าไม่มี ยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ดกับเลขสองค่ะ ไม่มีสรุป สรุปไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกดูสิ ห้าร้อยจำนวนเงิน อันนี้สามสิบนี่ดู นี่ ดูสิคะถ้ามีหมายเลขแปดนี่ ต้องพูดถึง แจ็คพอตอยู่ตรงไหนนี่ค่ะแจ็คพอตอยู่ที่นี่แจ็คพอตอยู่ที่เลขห้าค่ะ โอ้ยสรุปไม่ถูกค่ะ ดูสิคะ เฮ้ยได้ห้าล้านนี่ก็คง มาดูใบ เหลือสองใบนะคะ จะถูกไหมเนี่ย ซื้อมา หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบค่ะแปดสิบดอลลาร์นะคะ ยี่สิบสี่มีไหมไม่มี สิบหกกับเจ็ด สิบหกมีนี่สิบหกมีเพื่อนๆเจ็ดมีไหมไม่มีเอาละถูกแล้วเว้ย ถูกแล้วเว้ย เลขหนึ่ง สามแปดมีไหม ไม่มี สิบสองกับสอง สิบสองก็มีเอาแล้วเว้ยเอาอีกแล้วถูกสองเลขแล้วค่ะสิบหกกับสิบสองโอ้ยได้ทุนคืนไหมเนี่ย เฮ้ย สองมีไหมไม่มีเอาแล้วถูกสองเลขแล้ว สิบสามมีไหมมีเอาถูกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสิบสามสิบสองสิบหกสามหมายเลขแล้วจะได้กี่บาทมาลุ้นกัน อาจจะได้ยี่สิบดอลลาร์ก็ได้หนึ่งมีไหม ไม่มี สี่สิบสี่มีไหมไม่มีแต่สี่ห้า ยี่สิบแปดกับสามสิบหก ยี่สิบแปดกับสามสิบหกไม่มี เลขสามกับสามสี่ค่ะ สามกับสามสี่ไม่มี ยี่สิบเอ็ดมีไหมไม่มี สี่สิบสองกับสามเอ็ดค่ะสี่สองกับสามเอ็ด ไม่มียี่สิบหกกับสิบห้าค่ะ ยี่สิบหก กับสิบห้าไม่มีแต่สิบหก หกค่ะ หกไม่มี สิบเจ็ดกับเลขสี่ค่ะ สิบเจ็ดกับสี่ไม่มี สี่สิบหกกับสามสองค่ะสี่สิบหกกับสามสิบสองไม่มี สิบสามมีนี่ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้วสิบสามเอาละเว้ย ได้กินละเว้ย ยี่สิบเก้ากับยี่สิบสองค่ะยี่สิบเก้ากับยี่สิบสองไม่มี ยี่สิบห้ากับสามห้าค่ะ ยี่สิบห้ากับสามห้า สิบเอ็ด เอาแล้วเว้ยมาดูมาดูมาดูจะได้กี่บาทเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้เท่าไหร่ หมายเลขอะไรนะ เห็นไหมพอกลับมาดูก็ก็จำไม่ได้ ยี่สิบสี่สิบหกเออหมายเลขสิบหกเนาะมาดูซิได้กี่บาท ห้า ว่าแล้วตรงนี้ ห้าดอลลาร์ค่ะอืม แล้วก็ หมายเลขอะไรอีกนะ พอกลับหมายเลขสิบสองค่ะนี่ ห้าได้สิบแล้วค่ะ ห้าห้าได้สิบแล้ว <coughs> แล้วก็ หมายเลขอะไรอีกหมายเลขสิบสามเนาะนี่ ห้าแล้วก็สิบสามอีกก็น่าจะห้าก็ได้ยี่สิบค่ะ เอ็ด ยี่สิบได้ยี่สิบดอลลาร์ เจ็ด สามแปดได้ยี่สิบได้ทุนคืนมาค่ะใบนี้ได้กำไร กลับมาเหมือนเดิม แล้วมันมีเลขอะไรอีกเนี่ย ยี่สิบเจ็ดมีไหมสิบสาม สามแปด อันนี้เลขอะไรอ่ะ สิบสี่ ลืมขูด สิบสี่ไม่มี เจ็ดไม่มีสิบหก สอง ยี่สิบแปดสามเอ็ด สี่สอง สามสี่ สิบห้าหกยี่สิบเจ็ด หมดแล้วเนาะน่าจะถูกสี่หมายเลข เดี๋ยวไปสแกนตรงนี้ก็ได้ค่ะ สรุปได้ยี่สิบค่ะ มามาดูใบใบนี้ใบสุดท้ายละ ขอขูดสแกนก่อน สี่สิบสาม สี่สิบสามมีไหมไม่มี หก ไม่มี ยี่สิบสี่กับสิบเจ็ดค่ะยี่สิบสี่กับสิบเจ็ดไม่มี ยี่สิบเก้า ไม่มี สี่สิบเอ็ดกับสามห้า สี่สิบเอ็ดกับสามห้าไม่มี ยี่สิบหกกับสี่ค่ะ ยี่สิบหก กับสี่ไม่มี หนึ่ง ไม่มี สิบสองกับยี่สิบเจ็ดค่ะ สิบสองกับยี่สิบเจ็ดไม่มี ยี่สิบแปดกับสามเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดกับสามเจ็ดไม่มียี่สิบสามไม่มี เจ็ดกับยี่สิบสอง เจ็ดกับยี่สิบสองไม่มี สี่สองสามเก้า สี่สองสามเก้าไม่มีแต่สามแปด สามสองไม่มี ถูกไหมเนี่ย สี่หกกับแปดค่ะ สี่หกกับแปดไม่มี สามสิบเอ็ดกับสี่ห้าค่ะไม่มี เพื่อนๆค่ะ ถูกสองใบค่ะ พอดี พอดีเรามาสแกนดู มาสแกนอันนี้ก็ยี่ห้านี้ก็ยี่ห้าก็เท่ากับถูกห้าสิบดอลลาร์ค่ะ ไม่ถูกสองใบเนี่ย ไม่ถูกสองใบ เอามาสแกน ดีนะที่เราโหลดเครื่องสแกนมา มาดูเจ็ด เนี่ยเจ็ดมี แล้วขูดออกมาบอกว่าเจ็ดไม่มีดูสิ โอ้ ถ้าไม่มีเครื่องสแกนคงทิ้งขยะไปเลยมั้งเนี่ย ได้เท่าไหร่นี่ ได้ยี่ห้าค่ะ นี่ ได้ยี่สิบห้าดอลลาร์ค่ะ ก็เท่ากับ ห้าสิบดอลลาร์ค่ะ โอ้ย ถูกสองใบค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ